สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ ท่าเทียบเรือประมงเจ้าหลาวนะครับ นี่ครับผม พอดีวันนี้เราเห็นเรามาพักนะครับ ที่ห้องพักนะครับ ที่เราพักในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ฝนมันตกนะครับ ตอนแรกว่าเราว่าจะหา ตกปลา แต่ทีนี้มันไม่ได้ตกแล้วฝนตกเราก็เลยเดินลุยฝนไปดูสิครับว่าชาวบ้านก็ทำอะไรกันแถวนี้ นี่ครับผมถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เราก็เดินลุยฝนออกมานะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าชาวบ้านเขาเก็บอะไรกันเช้าๆนะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูหน่อยนะครับ นี่บรรยากาศประมงแบบพื้นบ้านเลยนะครับผม ที่เนี่ยวันนี้ ลมแรงนะครับ ลมแรงเราก็เลย เขาส่วนใหญ่เรือประมงเขาหยุดนะครับ แต่ผมอยากจะดูว่าเขาไปเก็บตัวอะไรกันในทะเล เป็นหอยหรืออะไรนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เดินไกลหน่อยนะครับ เพราะว่า น้ำที่นี่พอมันแห้งแล้วมันไกลมากเลย อันนี้ฝนตกอยู่นะครับ เห็นน้ำหยดจนหน้าจอเลยไหม ผมก็พยายามเช็ดออกนะครับ แล้วก็ถ่ายใหม่อยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูสิครับว่าเขาทำอะไรกัน มาแล้วครับผม อันนี้ที่จริง มันไกลแบบสุดลูกหูลูกตามากเลยนะ จะได้ยินแต่เสียงผมพูดนะ เพราะว่ามองไปข้างหน้านี่คนตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ตกจริงตกจังนะครับวันนี้ อ๋อ ตรงนี้เขาเป็นเหมือน นะครับ หันให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ ตรงนี้เขาเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรร่องน้ำครับสำหรับเรือเข้ามานะ นะครับ อันนี้ท่าเทียบเรือนะครับ อันนี้เป็นร่องน้ำนะ คนเขาจะหาอะไรกันตรงร่องน้ำนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูหน่อยสิครับว่าหาตัวอะไรกันอยู่ โอ้โอ้โอ้เป็นโคลนแล้วนะครับ หาตัวอะไรกันนะครับพี่ หาตัวอะไรครับ เหรอ ขอดูได้ไหมครับ หอยอะไรนะพี่ หอยอะไรนะ
หอยชักตีน
หอยชักตีน อ๋อ หอยปูเสฉวนเหรอพี่ หรือว่า
หอยสักเอหอยตีนเดียวอ่ะหอยกระโดดอ่ะ
เอ้าเหรอ อ๋อ กินได้ไหมพี่
ได้
อืม ได้เยอะไหมครับ
ได้แค่เนี้ย
เอาล่ะ แล้วพวกพี่
ตกมันไม่ออก
เขาก็หาเหมือนพี่ไหมครับ
ไม่รู้อันนั้นไม่รู้
อ๋อคนละเจ้ากันใช่ไหม ลองไปดู มีปูด้วยนะ ปูตัวเล็กๆแบบนี้มันมีหอยแครงไหมพี่
ฮะ
มีหอยแครงไหมอย่างเงี้ย
ไม่มีอ่ะหอยแครงต้องที่เลน
อ๋อที่เลนใช่ไหม อืม
หอยแครงต้องไปหาในอ่าวนู่น
อ๋อครับ งานดูกันนะ
หมากัดนั่นน่ะ
อันนี้จะออกเรือเหรอพี่หรือว่า
ออกเข้ามาแล้ว คนก็กดของ
อ๋อ มีปลาหมึกบ้างไหมพี่ นี่ครับผมมีเรือประมง
ทำไมเออเอาอย่างเงี้ย ก็ห่อผ้าไม่มีผ้าใส่กระป๋องไปอีก
มีปลาอะไรซื้อได้บ้างไหมพี่
ใส่กระป๋องไหมล่ะ
แล้วปูอะ
โอ้ปูใส่กระป๋องแล้วผ้า
ก็ปูก้อนไหนแล้วหนูว่าปูไปขาย เนาะ
แล้วเราตะกร้าว่าจะเต๋ามา
เออแล้วตาเสามา
อ๋อ มีอะไรบ้างไหมพี่
อ๋อมีปูก็ปลาครับเนี่ย
เหรอครับ
อยู่ในกองอวนเยอะจะไปจับเอาพี่เหนียงมัน
อ๋อ อ๋
ทำอวน
อ นี่ครับผมประมงเขาเข้ามานะครับ <laughs> ถ่ายเพื่อนๆดูหน่อย มีปูขายบ้างไหมพี่
มีครับนี่ยังไม่ได้ปลดไง
เอาเหรอ มีมาสดๆจากทะเลครับ
ทำไมมาจอดนี่
เดี๋ยวรอพี่เขาจะปลดออกให้เราหรือเปล่า อ๋อ ขายโลเท่าไหร่เนี่ยพี่
โลอะไรเนี่ย
เอาเลยได้ไหมตรงเนี้ย
มันก็กะต้องกะดูว่ามันมีกิโลช่างครับพี่
100
เหรอ
เออประมาณกี่ตัวโลนะ
ประมาณ
6 ตัวโล
ได้ครับได้ ก็เอาสักหน่อยพี่สดๆนะ
อ่า
ผมต้องไปเอาตังค์ที่ห้องพักอ่ะพาไปได้ไหมรถพี่ปะ
ได้เดี๋ยวไปกับน้องอะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย อ๋อเหรอครับ
พี่โดนไปป่ะ
อะไรนะครับ
โดนมันโดนวะ
ผมเดินมา
เปล่าโดนป่ะ
ด่วนยังไงนะ
ด่วนหรือเปล่าคะ
ด่วนหรือเปล่าอ๋อ
อ่า
ก็ ไม่ด่วนนะ
เพราะมันต้องรอปลดก่อนอะ
อ๋อได้พี่ได้แต่พี่ไม่ได้รีบใช่ไหม
ต้องรอโพสละ
ไม่ได้รีบไม่ได้ไปไหนยังปลดของอยู่
ไม่ได้รีบ
อ๋อโอเคได้ครับ ตัวใหญ่นะพี่เนาะ
เอาไซส์ใหญ่เนาะเอา
ครับ
ไซส์ใหญ่
นี่ครับดู
กิโลไหนนะ
ประมงเขาพี่ๆเขาแนะนำ
ฮะ ไซส์ใหญ่กิโล400นะพี่
ได้ครับได้
เพราะตอนนี้ไม่มีปู
ขอถ่ายหน่อยนะพี่เนาะ ถ่ายเพื่อนๆดูหน่อย ปลาเต็มเลยนะพี่นะ
อ่า
หน้ามรสุมไงเขาไม่ออกกันเพราะว่ามันจะติดกระสาเยอะ
อ๋อ
มันติดขยะเยอะแล้วค่าจ้างทำในการทำมันแพง
อ๋อไม่น่าถึง ไม่ค่อยมีพี่นะ
ช่วงนี้มันมีพืช เฮ้ยสองคืนเขาก็ฟันกันหน้าดูเลยเอาแม่เอาอวนปูไปอีกสักชุดก็ดีแล้วตอนฮะ
อ๋อนี่ครับผม แล้วตรงนู้นเขาหาอะไรกันพี่
เอาเอง
แล้วหอยที่พี่หานี่เขาทำอะไรกินเหรอพี่ ไอตัวเนี้ยอร่อยไหม เหรอ
กิโล100 150 มั้ง
กิโลละ 200
กิโล200 กว่าบาทแล้วนี่ เรียกหอยกระโดดอะ
หอยอะไรนะ
หอยชักตีน
หอยชักตีน
หอยตีนเดียวหอยกระโดดเนี่ยก็แล้วแต่พื้นที่เขาเรียก
อ๋อหอยตีนเดียวหอยกระโดดแล้วแต่พื้นที่นะครับ อ๋อพี่ก็เลยเดินเก็บเช้าๆนะ
มันไปกินเลยไม่ได้พี่มันต้องแช่น้ำให้มันคลายทรายออกก่อน
เหรอ ไม่เคยกินเลย นี่ครับประมาณนี้นะครับถ่ายเพื่อนๆดู นี่ครับระหว่างที่ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ เราก็พาเพื่อนๆระหว่างที่เขาปลดปูนะครับเราก็พาเพื่อนๆเดินดูนะ โอ้โหเปียกหมดเลย เรากำลังปลดปูอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับ ฝนตกเห็นไหมครับก็ดูต่อนะครับเพื่อนๆอันนี้เราขึ้นมาบนเรือพี่เขานะ มาถ่ายพี่เขาดูนะ โอ้ปูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปูเยอะเลยนะครับ
เขายังไม่รู้ว่าเห็นรถไฟแม่ง
อากาศเช้า แล้วแถวนี้เวลาเขาไปตกปลาแบบตกเล่นๆน่ะตกที่ไหนได้พี่
เขาตกกันปลายสะพาน
ก็ตก สะพานบ้างอ่ะถ้าอยากได้ปลาโตเขามีเรือเช่าเนี่ยเรือลำนี้เขาเช่าตกปลา
สะพานเนี่ย อ๋อเช่าตกปลาเนี่ยเขาคิดยังไงไม่รู้นะ
อ่า
ตอนนี้ 3,000แล้วมั้งน่าจะ3,000แล้วมั้ง
เออ
อ๋อ
ตีไป4,000พี่หรือว่าไป
3-4 พันนะ
กลางวันก็คืน
อ๋อแต่น่านั่งได้หลายคนอยู่นะน่าจะเป็นสิบ
ห้า
ค่ะ
ห้าหกคนอ๋อ
คนนี่ ไม่มีคันเป็นเขามีคันเป็นให้พี่
ครับ อืม
แต่สู้คันเป็นเราเองไม่ได้
ใช่ เรานั่นหว่าแล้วพี่นะ
เพราะว่าหลายเอ็นเขาไม่ค่อยได้เปลี่ยนนี่
ใช่ครับ
เกิดหอยปลาตัวใหญ่แล้วหลุดไปขาดไปไม่ได้
ใช่ นี่ครับเขาก็หาหอยกันอยู่นะวัยรุ่น
จะใส่เสื้อกันฝนมาทำไมเพื่ออะไรเพื่อ
ขายต่อแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับชีวิตชาวประมง
นี่
ได้อยู่
อย่ากลัวหลุดละ
มันเหมือนมันไม่ซื้อ
อืม
ได้อยู่ใส่น้ำ
อันนี้มันพันธุ์อะไรพี่ทำไมเป็นนี้
ตัวเมีย
อ๋อตัวเมีย
อ่า
แต่ตัวผู้จะขาวๆอ๋อเว้ยนะ
ผู้จะสีฟ้า เนี่ย
อ๋อครับ
ฟ้า
ความรู้ใหม่เลยนี่
เออ
สดๆเลยเดี๋ยวต้มให้เพื่อนๆดูนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยว
หนาวไหมครับ ฮะหนาวไหม ไม่หนาวเหรอ เห็นไหมนะพี่เขาจับปูเดี๋ยวมาดูปูเร็ว
พี่เอาถุงออกเหรอพี่นะเอาถุงไม่เด็กคนนี้ออกเหรอ
ขอจับ
ป่าพี่
ดูนะครับขอดูปูหน่อย โอ้ ตัวใหญ่นะ มัดนะให้น้องเขามัดโชว์ น้องออกทุกวันไหม ออกกับพ่อเหรอครับ หนาวเหมือนกันนะช่วงนี้เนาะ ก็ชินแล้วมั้ง เดี๋ยวเขาใส่ถุงให้นะครับนี่ดูหอย หอยหอยหอย หอยกระโดด
ปีนขึ้นมาเองสิ
มาเก็บนะครับเช้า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 ถ้าใครพาพักแถวนี้ก็เดินมาเก็บได้นะแต่ก็ต้องเป็นหน่อยนะ นี่ได้ปูมาแล้ว
ตามพี่ไปเก็บ
เดี๋ยวน้องเขาพาไปเก็บตังค์นะครับ ขอบคุณนะครับพี่ <laughs> ได้อาหารทะเลสดๆจากนี่เลยโอนได้ไหมครับ โอนได้ไหมน้อง โอนได้เนาะเอาโทรศัพท์ไปด้วย นี่ครับผม นี่หมาน่ารักครับหมาทะเล หมาทะเล เดี๋ยวก็น่ากลัวเดี๋ยวมันกัด อันนี้เราจะนั่งคันนี้ไปนะครับผม เช้านี้ก็ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย นะครับ ชุ่มฉ่ำจริงๆบรรยากาศแบบว่าสุดยอดมาก ไปแล้วครับผม หยิบ ได้ครับน้องไปเอารองเท้าตรงนั้นหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่เห่ากันเลย บรรยากาศไหมนี่ นี่ครับผม มีเพื่อนวิ่งด้วย นะครับตรงนั้นเลย อ๋อรองเท้า เดี๋ยวขออนุญาตไปเอารองเท้าก่อนครับ นี่เราถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ มาเอาที่ <laughs> ชมเลนเดี๋ยวพี่ช่วย นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวช่วยกันครับเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับพอดีให้น้องเข้ามาเอารองเท้า แล้วก็เลย ติดลม
หน้าหมับเลยเว้ย
<laughs> ก็เลยมาช่วย
ไปนู่นไปผูกมา
กันยกครับพี่
เอา
เดี๋ยวผมไปช่วยข้างหน้ายกดีกว่า ไปต่อครับ อ๋อมันจะจม มันเป็นหลุมใช่ไหมน้อง ฟิตจริงๆเลย <laughs> โอ้ย ตอนอยู่ข้างล่างมันไม่กัดนะ แต่พอขึ้นข้างบนมันจะกัด ว้าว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  <laughs> เสียงงับตูดจริงๆเลย เดี๋ยวผม เนี่ยของพี่บ้านหลังที่กระบะจอดครับ โอ้ยโอ้ยขา <laughs> เหยียบขามัน ชุบ ทางนี้เลย เดี๋ยวพี่หยิบตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็ได้ปูมาแล้วครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน ระหว่างที่น้องเขารอตังค์ โอ้ปูไข่ตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไงเราใส่ถุงไว้ก่อนเนาะ นี่ครับผมเรามาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้เราไปหาปูมาแล้วนี่สองแม่ลูกออกมาละ ออกมาทำไรหมวย ออกมากินปู หรือเปล่า
ไม่กิน
ไม่กินอ่ะไหนไหนนี่เราจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับปู นี่ตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเทใส่แล้วนะครับ นี่เป็นๆเลยนะ อุ้ย นี่ครับปูยังเป็นๆอันนี้ มันจะเป็นสองสีนะผมเพิ่งรู้นะถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียนะ อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัวผู้นะครับ แต่ที่เนี่ยตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้มกินนะครับเรามาหาปูสดๆจากทะเลนะครับ พี่ประมงเมื่อกี้เขาขายโลนึงนะครับ400 บาท เพราะว่าเขาบอกว่า ช่วงนี้มันเป็นหน้ามรสุมครับปูไม่ค่อยมีน้อยมาก ถ้าเป็นซื้อทั่วไปก็500-600นะครับนะตอนนี้นะแต่อันนี้เราอยากได้สดๆจากทะเลเราก็เลยจัดสักโลก็นานๆทีเราก็ มานะ หลังจากที่เราได้ปูสดๆมาแล้วทำไงต่อหมวย
แล้วก็ไปซื้อถ่านมา
เราก็มาก่อไฟนะครับผม <laughs> เตรียมตัวก่อไฟนะครับนี่ปูของเราอยู่นี่นี่ ปูสดๆจากทะเล นี่ครับผมก็ยัง บางตัวก็แต่ส่วนใหญ่ก็น้องเขามีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าเขาคืออาหารนะ เราไม่ต้องดราม่าเยอะแยะ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า หลังจากที่ไฟติดแล้วยังไงต่อ
อ้าวพ่อไฟดับ
ฮะไฟดับ
<laughs> ไฟดับ
แล้วหมวยพัดมันทำไม
อ้าวไม่ต้องพัดเหรอ
นี่ครับเราก็ เตรียมไฟ แล้วก็ปูที่เราไปหาตอนเช้าใช่ไหม แล้วตอนนี้ลูกรออะไร
รอกินปู
รอกินปูอ๋อนะครับเราก็ก่อไฟนะครับรอน้ำเดือดนะครับ ปูสดๆจากทะเลเนี่ยเขายังอยู่เลยนะดูดิเขายังแกะอวนปูกันอยู่เลย มีปูมีปลานะครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็สักประมาณสัก9 โมงนิดๆนะครับผม เมื่อเช้าเราออกไปแต่เช้าเลยนะสัก7 โมง7 โมงหน่อยๆก็บรรยากาศฝนหยุดแล้วนะครับ ก็ยังครึ้มๆอยู่นะตรงนี้ก็จะเป็นตลาดปลาตอนเช้านะครับนี่ แต่ว่าช่วงนี้ลมเขาแรงก็ประมงเขาออกกันไม่เยอะนะครับ ราคาวัตถุดิบทางทะเลก็จะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีคนเดินชมสะพานตลอดเวลานะ เดี๋ยวเรารอปูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ครับผมก็อันนี้เราต้มแล้วนะครับ ที่เราไปหามาเช้าๆนี่ครับ เราต้มละ ต้มได้ทีละ3ตัวนะครับ ผมว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะ อันนี้หม้อใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสุกแล้วจะเป็นยังไง เสร็จแล้วครับผมปูต้มของเรานี่ครับ สดๆเลยนะครับ จากท้องทะเลเมื่อเช้า อันนี้นะครับผม อันนี้ก็ เป็น อะไรนะขาปูดำเขาแถมมาให้นะครับผม แล้วก็อีกในหม้อก็ยังต้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเรียกสองแม่ลูกมากินนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราเตาะให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ว่ามันจะอร่อยไหม พอดีนี้ทำอยู่คนเดียวนะครับ โอ้โหเป็นไงครับผม ปูดำ นี่ครับเดี๋ยวขอแกะให้เพื่อนๆดูกันเนาะ นี่ครับแกะมาแล้วนะครับ เนื้อก็จะแน่นๆประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหดูดิครับ เข้าปากก่อนเดี๋ยวผมเข้าปากก่อนนะครับ อันนี้ หลังจากที่เราได้ปูมาเมื่อเช้าเราก็จัดการเรียบร้อยนะครับอันนี้เราต้มก็สุกอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ก็สุกแล้วครับเดี๋ยวเรารับประทานคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจ ผมด้วยนะครับจบแล้วครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวที่เหลือเราจะรับประทานต่อ